กลับเข้ามาข้างในสู่โคกหนองนาเรานะคะ ระดับน้ำก็ยังเอ่ออยู่นะคะ แต่รู้สึกว่า น้ำจะลดลงนิดๆนะคะ ดูจาก รอยน้ำลดจากต้นไม้ข้างในสวนนะคะ ตรงนี้ก็ปริ่มๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตัดกล้วยกันนะคะ เพราะว่า กล้วยเริ่มจะ แก่แล้วนะคะ ดูสวรสร่วงเยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่ลอยน้ำอยู่นู่นก็เต็มนะคะ ปลามีความสุขนะคะ มาว่ายใน สวนของเราเลยนะคะนี่ เดี๋ยวว่าจะไปตัดกล้วยนะคะ แล้วก็มาดู รอบที่ใส่ไว้นะคะ มีแต่หอยนะคะ ดูค่ะ น้ำตรงนี้ถึงเข่าเลยนะคะ เลยเข่า นี่ค่ะ ดูค่ะ โชคดีที่กล้วยน้ำว้าหอมมะลิอ่องนะคะ ต้นเขาใหญ่ เขาจะสู้น้ำท่วมได้นะคะ เพราะปีหกห้านี้เขาก็ รอดมาได้นะคะ ถ้าแช่ เดือนนิดๆนี่เขาโอเคนะคะ ส่วนฝรั่งของเรานะคะ ฝรั่งก็จะสู้น้ำนะคะ เขาจะไม่ตายง่ายๆ มะละกอนี้ก็ ถ้าเขาไม่โค่นนะคะ ก็น่าจะโอเค ดอกอัญชันของเรานะคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพิ่งปลูกปีแรกก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะทนน้ำไหม แต่มะเขือพวงน่าจะโอเคนะคะ มะเขือพวง ตะไคร้ของเรานะคะ ตะไคร้นี่เขาไม่สู้น้ำนะคะ ถ้าแช่ประมาณ สัก ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ เขาก็จะเหี่ยวเฉาไปนะคะ โอ้โห ปลาเยอะมากเลยนะคะ ว่ายกันแบบมีความสุข เราเหมือนได้อยู่กับธรรมชาติได้สัมผัสปลาใกล้ๆเลยนะคะ ดู เราจะตัดกล้วยเครือนี้นะคะ เพราะว่าเขา เหมือนจะแบบแก่นานแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ ลูกไม่ค่อยใหญ่นะคะ แต่ น่าจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวจะเอาตะไคร้ กอนี้ขึ้นไปไว้นะคะ เพราะว่าตะไคร้ถ้าเกิดเราแช่น้ำนั้น เขาแช่น้ำนานๆนี่แบบเขาจะเหลืองนะคะ แล้วก็ตาย เดี๋ยวเราจะขุดไปไว้ข้างบน ทีนี้เขาจะอายุ ยืนกว่านะคะ ถ้าเราไม่แช่น้ำนี่เขาจะอยู่ได้นาน ตะไคร้กอใหญ่มากนะคะ ตอนนี้ก็เป็นทะเลไปแล้วนะคะ ข้างในโคกหนองนาเรา ฝรั่งกิมจูนี่เขาไม่มีปัญหานะคะ พวกฝรั่งต่างๆ เขาจะไม่ เอ่อ เขายังสู้กับน้ำได้นะคะ ถึงน้ำจะท่วมเป็นเดือนเขาก็อยู่ได้นะคะ เพราะว่าเขาเคย ทดลองมาแล้วนะคะ เคยทดลองนึกว่าเขาจะตายนะคะ เมื่อก่อนต้นเล็กๆ แต่เขาก็รอดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่มีปัญหานะคะ ดูกิ้งกือกับมดนะคะ หนีน้ำ อันนี้ก็เป็นต้นแพรนะคะ ก็ มาดูนะคะว่าจะเป็นยังไง นี่แหละค่ะ คือบททดสอบอย่างหนึ่งนะคะ ในการ ในวิกฤตย่อมมีโอกาสนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าพืชชนิดไหนที่สามารถทนน้ำท่วมได้นะคะ เหมือนนี่มะเขือนี่นะคะ เขาก็ยังโอเคนะคะ ว่าปิดมะเขือนี่เป็นมะเขือขืนนะคะ แล้วก็พริกนะคะ พริกกะเหรี่ยงหรือพริก โพนไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ ลูกเล็กๆสีขาวนี่ ก็ดูท่าทางเขาจะโอเคนะคะ นี่ก็จะทำไม้ค้ำยันให้มะละกอนะคะต้นนี้ ดูบัวนะคะเขาโผล่พ้นน้ำไวมากๆเลยนะคะดู นี่คือในเกาะของเรานะคะ ดูค่ะ ไม้ป่าของเราก็โอเคนะคะ ก็มาสำรวจเดินให้กำลังใจต้นไม้ทุกต้นนะคะ เพราะเราจะผ่านไปได้ด้วยกัน ถ้าน้ำมีอย่างนี้นะคะ ก็ทำให้ ใบไม้ย่อยสลายไวนะคะ ได้แล้วนะคะหนึ่งแต้มใหญ่เลย ดูค่ะ เย้ หนึ่งแต้มใหญ่เลยนะคะ น้องแลนโดเห่า ใบไผ่แห้งนะคะกาบไผ่แห้ง ปลาก็เลยจะตกใจ อืม น้องแลนเห่า กาบไผ่แห้งลอยมานะคะ ไปติดอยู่ตรงนั้น นึกว่าสัตว์ประหลาดหรือเปล่า โอเคแล้วโอเค เดี๋ยวปลามามีก็ตกใจหนีหมดเลย เย้ ได้อีกแล้วนะคะ ปลาขอใหญ่ ปลาช่อนนะคะ อุ๊ย